โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่ในเกม Garry's Mod ครับผมวันนี้ก็อยู่ในโหมดเกมวิ่งหนีเฮ้ย
ครับ ครับ
หนีโลลิคอนนะหนีโลลิคอนโอเคครับยินครับสวัสดีครับผม
ครับ
กินครับผม
โอเคครับเริ่มเลยครับผม
นึ่งครับผม
แต่ละอัน มาครับผมมาครับผม
เฮ้ย
ตื่นดี
ด่านนี้วิ่งช้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไอ้เหี้ยมันมาทางไหนมันจะมาทางไหน
ไหนวะ
ทางไหนทางไหนทางไหน
เฮ้ยหลังมึง
เฮ้ยจูมาแล้วตื่นตื่นตื่นมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
ตายตาย
เฮ้ยว้า เอ้ย
เอ้ยบิวบิวบิว
กูวิ่งไม่ทัน ไอ้ห่ายินหนีครับผมยินรอดแล้วโอ้โห
รอบสองรอบสองเฮ้ยอยู่ตรงกลางตรงกลาง
ตื่นยินดูข้างหลังไว้กูดูข้างใน
ไหนวะ มาแล้ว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาดิ เฮ้ยมันล่อกู
รอดดิ
ตายไอ้สัตว์
ได้
เหี้ย
หาย หายไปพูดเลยเนอะ
ตื่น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 
ตรงไหนวะ
มาแล้วมาหายีนแล้วเอ้ย
ตรงกลางตรงกลางมาเลยมาเลยมาเลย
ตื่นตื่น
นี่เอากบมันไทย
ตื่น ตื่นตื่น
อย่าอย่า
เดี๋ยวแม่งมาสองคน
เอ้ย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 
มาแล้ว มันต้องหนีให้รอดอ่ะเดี๋ยวมาเรื่อยๆมันจะมาเรื่อยๆ
เฮ้ยสองตัว
เฮ้ยฮัลโหล
เอ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยรอดมาเอ้ยสามตัว
สามตัว
โอ้
มาแล้ว
โอ้
ตัวตามวันมา
อ่า
มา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 
ตื่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เบื่อ
เอ๋กูรอดกูไม่ได้ยุ่งกูไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะลากไปหามึงเลย
เดี๋ยวกระโดดถอยหลังกระโดดถอยหลัง
ครับ มันต้องกระโดดถอยหลังเนี่ยมันทริกอ๋อ ตรงไหน
ต้องอยู่ให้รอดได้อีก2 นาทีแน่3 นาทีเลยแล้วกัน
ไหนวะหลังมึงไง
มาแล้วข้างหลัง อย่าล่อกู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 อย่า
คราวนี้ไปหามึงมา เอาให้รอดนะ โอ้
สัตว์ ไอสัตว์เออ ตื่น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  ตื่น อายา
ตังดังตังดัง ตัง
ไหนทางไหน
ตังหลัง
โอ้ย
โอ้โห ดื้อดื้อดื้อ อีกแล้วไอ้สัส
ตังหลังผ่านได้ตังหลังไม่ค่า
ทำไมกูวิ่งไม่เคยรอดเลยวะ แต่
ผมนี่
ตื่นโอเพลงโคตรอินดี้
ตะ วี
อยู่ตรงกลางสนาม
สนามเนี่ยเออดูมันจะเลือกใครสองคน
บิน สนามบินแล้ว
ได้ยิน
ก็นำ
มา
บินนำบิน
มาเลยมาแล้วอุ้ยเบี่ยงไวเลย
ไอ้สัตว์ แม่
ตายไวยังวะ
มันตรงตรงมือน่ะ
ตื่น ตื่น ตื่นตื่น
อ้าวตายกูตาย
ตื่น ต้องแบบกว้างกว่านี้กูว่า
แล้ว
นี่ก็กว้างนะเนี่ย
ตัดแล้ว
มานั่งดูเลยมา
มา ดูข้างหลังกูไว้กูดูข้างใน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
มาใครวะ
ตื่นตื่นตื่นรอมึงอะรอมึงแล้วรอมึงแล้ว
โอ้ มาดิเอ้ยโอ้
รอ ตาย ตื่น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 
ตังน้อง
ไอ้สัส
มา
ตัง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 
นั่งยันหน้าประตูอะไรเงี้ย
ตัง ตังตัง ตัง
มาแล้วมาแล้ว
ตัง
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วมึงอะวิ่งเร็วไอ้สัสว้า ไอ้เหี้ย
ตังตังตัง
ตื่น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  ตื่น
ตัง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 
ตื่น ตื่น ไอ้เฮ้จะหมดรอบแล้วสินะ
ดูหมาด้วย อยู่ตรงมุมนี่มุมอยู่มุมรับรองมันไม่เห็นเชื่อดิ
เริ่มรอบ
มาแล้วมันจะวิ่งมาแล้ว
ไหนวะ
ที่ไหนวะ โอ้โห โอ้มาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยคุณข้างหลัง
ดาว
เฮ้ยอุ้ย
สองตัว
ว้า ไอ้สัส
มันต้องอะไร
เนี่ยระดับเทพถึงจะรอด ดูหน้าหมา
หน้าหมา เออเออเออเลอฮัลโหลฮัลโหล
นี่ด้วยเนี่ยทักทายทักทาย
ได้ไปหนึ่งตัว
ไหนวะ
เสียงไผ่โทรซ้ายโทรขวา
ไหน
ดูซ้ายดูขวา
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น สองตัวคุณ <laughs> อยู่ตรงข้างๆมึงสองตัวเลย
ไหนวะ
มันต้องวิ่งไปข้างหน้าเลยดิ
โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห
สองตัวทางซ้ายทางขวาไอ้สัส
เดี๋ยว ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ยีนเอามันออกไป
มันดูมึงอยู่เออ
มึงก็รอดไปดิ
ได้ได้ได้ ไอ้เหี้ยแม่งตัวที่สามอย่าอย่าไอ้เหี้ยมาละ
โอ้สามตัว
กูจะลากไปหามึง
มาแล้ว
อย่า โอซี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 โอ้
โอ้ ตกใจหมด
ย จู่ๆก็เดินหลับ โอเค นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอสวัสดีขอลิ้นพัน <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับยินครับ
ครับ